แม่อยากที่จะมีนมแม่ที่มาเร็วจะต้องทำอย่างไรหัวนมกับลานนมเนี่ยค่ะคือเป็นจุดรับออเดอร์ถ้าคุณแม่คลอดลูกมาแล้วอยากให้นมแม่มาเร็วมีอยู่เส้นทางเดียวนั่นก็คือจงเอาลูกมาดูดนมแม่ให้ได้เร็วที่สุดภายในหลังคลอด1ชั่วโมงเพราะว่าหัวนมกับลานนมนะคะเป็นจุดรับนะคะเนาะคำสั่งนะคะเนาะถ้าลูกนะคะได้มาดูดนมของคุณแม่เร็วภายใน1ชั่วโมงหลังคลอดไม่ว่าจะเป็นคลอดลูกเองผ่านทางช่องคลอดหรือว่าคลอดลูกเองนะคะเนาะโดยการผ่าคลอดออกมาแล้วสามารถที่จะเอาปากลูกนะคะมาดูดที่หัวนมลานนมของคุณแม่ได้เร็วปากลูกที่ไปดูดที่หัวนมแล้วก็ลานนมนะคะจะไปทำการส่งสัญญาณขึ้นมาที่ไขสันหลังแล้วก็มาบอกสมองนะคะจะเป็นการบูสต์ฮอร์โมนนมแม่นะคะให้มันสูงพุ่งขึ้นมานะคะเนาะพอฮอร์โมนของการสร้างนมแม่มันพุ่งสูงขึ้นมาใช่ไหมคะจะเป็นการ boost นะคะทำให้นมแม่ของคุณแม่ค่ะมาเร็วหลังคลอดคลอดลูกมาปุ๊บนะคะเนาะ1ชั่วโมงหลังคลอดต้องรีบเอาลูกมาดูดนมเราให้ได้เร็วที่สุดเพื่อ boost ฮอร์โมนนมแม่ให้มันพุ่งสูงขึ้นนะคะนมแม่ก็จะมาเร็วหลังคลอดนี่คือ key สำคัญถ้าคุณแม่เข้าใจ key นี้นะคะโอ้ยอยากมีนมแม่มาเร็วหรือเอาลูกดูดนมอยากมีนมแม่มาเร็วหรือเอาลูกดูดนมนะคะถ้าสมมติถูกแยกแม่แยกลูกล่ะบีบนมด้วยมือนะคะเนาะหรือว่าใช้เครื่องปั๊มนมนะคะปั๊มนมให้ได้เร็วหลังคลอดภายใน1ชั่วโมงก็จะเป็นการ boost ทำให้นมแม่มาเร็วได้เช่นเดียวกันอันนี้คือ key สำคัญมากๆเลยนะคะเนาะ